กิจกรรมยามว่าง
เดี๋ยววันนี้เรามาสัมภาษณ์หัวหน้า Trainer กันหน่อยนะครับ ว่า มีความคิดเห็นยังไงกับ การทำงานของ Trainer นะครับ มีความคิดเห็นยังไงครับป้า
ความคิดเห็นก็กำลัง
อันนี้ป้าสิริการนะครับ
โอ้ป้ากำลังศึกษาพอดีเพิ่งเปิดเว็บมา
คิดเห็นยังไงครับเห็นยังไงกับการ
เปิดเข้ามาดู
train ปัจจุบัน
กำลังเข้ามาอ่านเนี่ย ไฟล์ของฉันอยู่เนี่ย เกี่ยวกับฉันอยู่
อ๋อ มีความเห็นยังไงกับการ train ปัจจุบันที่ทำอยู่ครับ
การ train ที่ไหน
ที่ทำอยู่ CTS เรา
งานเหรอ ก็ยังต้องปรับปรุงไปอีกอ่ะ เยอะๆ
อ๋อครับ
เพราะว่ามีหลายตัวที่เห็นแล้วก็อยากจะปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะ
อ๋อ
ต้องค่อยๆทำศึกษาแล้วก็เตรียมการอยู่ ขอให้ห้อง train เรียบร้อยแล้วก็จะจัด schedule train ใหม่
อ๋อ โอ้ถ้าเราได้ตึกใหม่นี่เต็มที่เลย
จ้ะ เรียบร้อยเต็มที่เลย ถ้ามีห้องพร้อมละ
เดี๋ยวจะมีลุคใหม่ของ Trainer เรา
ใช่แล้ว
อันนี้วางแผนไปแล้ว
วางแผนไว้แล้ว
เดี๋ยวเราจะมาติดตามนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วตอนนี้การ train ของป้าเป็นยังไงบ้างครับราบรื่น
การ train เหรอ ก็ตอนนี้งานเยอะ ตอนนี้กำลังนั่ง revise procedure กับ WI ของ training ให้รัดกุมให้รอบคอบ แล้วก็ให้ครอบคลุมเนื้อหา
เพื่อ CTS เรา
ใช่แล้ว
เพื่อ CTS เรา
เพื่อ CTS
โอเคงั้นเดี๋ยวผมไปดู train ของป้าข้างหลังหน่อยนะ
ค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับ
ค่ะ
โอ้นี่มี
ลองของใหม่ด้วย
การ train นะครับ อันนี้ Trainer ไหมครับ
Trainer ค่ะ
เป็นไงบ้างครับ
รู้สึกว่าพื้นที่ยังไม่เหมาะสมเท่าไหร่ค่ะเสียงรบกวนคือต้องใช้เสียงมากไปนิดนึงค่ะ
ไม่เหมาะสม มีเสียงรบกวน
อาจจะเจ็บคอ
train น้องแล้วเป็นไงบ้างครับมีอุปกรณ์ครบ
อุปกรณ์ตอนนี้ ค่อนข้าง 80% ยังไม่ 100% เพราะว่าเรายังไม่มีพื้นที่ให้น้องด้วยค่ะ
อ๋อไป
อาจจะมีแค่ตัวอย่างที่ให้น้องดูลักษณะของงาน
อ๋อตัวอย่าง อ๋อ
นี่เอาเรื่องจริงหรือว่า
เรื่องจริง ตอนนี้มา retrain หรือว่ายังไงครับ
อ๋อ ตัวนี้เป็นเติมมาสี่ค่ะ ขอมาใหม่จาก production
อ๋อ
ค่ะ
แล้วรู้สึกยังไงกับการ train ครับ happy ไหมครับ
happy ค่ะ train ไปน้องๆมีการตอบโต้กลับมา เราก็สามารถที่จะพูดอธิบายอะไรได้เยอะกว่าเดิม
เออ
ถ้าเกิดว่าน้องไม่มีการตอบโต้กลับมา เราก็ไม่รู้ว่าน้องเข้าใจหรือไม่เข้าใจ เราก็จะไม่สามารถอธิบายอะไรเพิ่มเติมให้น้องได้มากกว่านี้แล้ว
โอเคครับขอบคุณครับ
พอค่ะ